โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมคนเดิมกับช่องเดิมกับถุงมือนี้นะครับผม ถุงมือผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ จริงผมอ่านไม่ออก ก็คือเป็นถุงมือผียังได้จากอีเวนต์ฮาโลวีนนะทุกคน ซึ่งคลิปสอนหาผมก็ คงจะไม่สอนนะทุกคน เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเล่นถุงมืออันนี้แล้วกัน ซึ่งผมก็ได้ลองใช้ไปคร่าวๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโกงนะ มันค่อนข้างโกงเลยแหละคนถุงมือเนี้ย มันทำให้คนแบบแตกได้เยอะเลย โอเค วิธีการใช้ของถุงมือนี้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ แต่ว่าผมอยากจะไป ที่เกาะโมอายก่อน คือพลังของถุงมือนี้เนี่ยจะสามารถถอดวิญญาณออกมาได้นะครับผม ซึ่งพอเราถอดวิญญาณแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปปล่อยพลังใส่คนได้ครับ ซึ่งคนที่โดนปล่อยพลังใส่ก็จะเดินลงแมปตายนั่นเอง แต่ว่าข้อจำกัดมันก็คือถ้ามีคนตีร่างเราเนี้ยวิญญาณจะกลับนะครับ ซึ่งสาเหตุก็คือเนี่ยแหละครับ ผมจะไปเกาะโมอายแล้วก็ไปถอดร่างที่นั่น ซึ่งก็ได้แน่นอนเลย มันจะได้หรือเปล่า มันจะข้ามไปตรงนู้นได้หรือเปล่า แต่ถ้าผมจะไม่ผิดมันได้นะ แป๊บหนึ่งลองไปดูก่อน เกาะโมอายว่าปลอดภัยสุดละ โอเค ลงเกาะโมอายปุ๊บ งั้น กดถุงมือมา เอาโห โอ้โห เพิ่งเห็นเซิร์ฟนี้ โอ้โอเค ไปเซิร์ฟใหม่ก็ได้ เพิ่งเห็นมี2คน โอเค เรามาถึงเซิร์ฟนึงแล้ว ซึ่งเซิร์ฟนี้ คนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเอง และผมจะใช้เลยแล้วกัน ไม่ไปเกาะโมอายละเสียเวลา ที่ถอดจิตก็เอาตรงนี้เลยมา เล็งคนที่อยู่ขอบขอบ map เพราะว่าไอการเดินลงมันได้ไม่นานนะทุกคน สวัสดีเว้น อุ้ย ไม่โดน เฮ้ยเขาใช้ถุงมือแฟต โอ้ยนั่นไง โดนตีจนได้ ฮะ มา โดนตีแล้วก็ตีเขาได้เหมือนกันอะ โอเค รอมาตรงนี้ก่อน ระหว่างนี้เราก็จะ โอ้ ไอแฟตนี่มันก็ได้เรื่องอยู่นะ มันก็ได้เรื่องอยู่นะไอแฟตอะ ถอดเลยวิญญาณอะ โห มันมี cooldown พอเราแปลงร่างแล้วมี cooldown อ้าว โอเคเขาตกไปละ ขอบใจมากแฟต ตีไปก่อน พอเรากลายร่างแล้วมันก็ไม่สามารถจะใช้พลังได้ทันทีนะ เฮ้ย ไอ้แฟตนี่ก็ป่วนจังเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะ รอเผลอๆอยู่ขอบแมปก่อนจะจัดให้เลย แต่ตอนนี้จะต้องหาที่ที่มันต้องถอดจิตดีๆก่อนปึ๊บ โอเค นี้เขาจะเรียกเรากลับสวย และก็หวังว่าจะมีคนสักคนมาเสือก ปึ๊บ โอเคเรารอด รอดตาย รอดตายไป อู้ ค่อนข้างยากเลย การค่ายเนี่ย เหมือนคนเซิร์ฟนี้เขาจะไม่ค่อยอยู่กันขอบ map แล้วอ่ะ แล้วจะมาใช้ถุงมือนี้แล้วมันจะได้อะไรเนี่ย เฮ้ย มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เป้าหมาย เป้าหมาย อุ้ย เอ้า โอ้โห กดผิดต้องกดคลิก โอ้ยเนาะ กดผิดอีก โอ้ มีคนตบแหละ ก็คือนะ บทเรียนของเรา เมื่อเราถอดจิตแล้วให้เรากดคลิกเพื่อใช้พลังนะครับ อย่าไปกด E เหมือนผมนะ เผลอกด E ก็เรียบร้อย เอาเลยเลงมาเลยเพื่อน นั่นแหละ เล็งยังไงแล้วก็ไม่ตายหรอกมุมนั้นอะ ถอดจิตเลยจังหวะนี้ ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้เขามากพอเนี่ย เขาจะไม่เห็นเรานะ ไม่เลยคนพลัง เอ้า ทำไมมันเดินมาตรงนี้ เอ้า ลองเสกของเลย เสกของ ไอ้พลังเสกของมันทำอะไรได้เนี่ย อย่างนี้ก็คือหน้าตาของผีนะครับผม เท่ได้อยู่นะ ถ้า ไม่ติดว่าลิ้นมันอะก็คือเท่เลย เดี๋ยวเราไปหาที่ถอดจิตดีๆก่อนแล้วกัน เอาค้างอีกโอ้ แล้วตัวหาย โอ้ โอเค รีตัวแป๊บนึง ค้างอีกก็เถอะ มาแล้ว ตบ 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 ตบร่วงหมดเมฆ เอาตายสอง โอ้ ฟุกฮะ ถอดจิตเลย ต้องการค่ายโลโจ โอ้โห เพื่อน ว่าเราเพื่อนลาดเราอีก เพื่อนอย่าเพิ่งลาดได้ไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ย เราจะรีวิวถุงมือเนี่ยเพื่อน มา เอาไว้สักคนแล้วกัน เมฆสายฟ้า โอเค เฮ้ย เราใช้เมฆสายฟ้านี่ก็ได้ดีกว่า ขี่ไปเกาะมงไม้เลย เออ นั่นแหละ แล้วก็ต้องรอจานอีกอะ มันกดระเบิดอ๋อ มันจะให้ถุงมือนี่บินไปแล้วเอาร่างเราตามไปด้วยก็ไม่ได้อีก โอ้ ทำไมเวลาจะรีวิวถุงมือมันต้องขัดตลอดเลยเนี่ย อ่ะ ยิงดิเพื่อน ยิงไงก็ไม่ตกหรอก รอจานอีกแล้ว เซิร์ฟนี้เขาเหมือนเขารู้วิธีกับการสู้ผีอะ เอาตบไม่ร่วงอีก ถ้าไอ้แฟดเนี่ยหลายรอบแล้วนะแฟดอะ แฟด โหแบบ60,000แล้วใช้แฟดถึงว่ามันเถื่อน ขอสักตัวนึงนี่ นี่ไงตัวนี้ก็ได้มา ไม่ตกอีก มานี่ ตบ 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 โอเค กว่าจะตกไปสักตัวหนึ่งเนาะ โอ้โห มันตบเราอีก มันต้องไปเกาะโมอายจริงๆว่ะ มันมีแต่คนขวางเนี่ย จานอยู่ไหนจาน จาน ไอ้ โอ้ ตกอีก ตอนหนูว่าผมมาใช้ตอนนั้นมันไม่น่าจะยากขนาดนี้แล้วนะ ตอนที่ผมใช้มันไม่ยากขนาดนี้จริง นี่คือมันเหมือนจะมีแต่คนขวางแล้วอะ เฮ้ย ถ้าเราถอดจิตเดี๋ยวบนจานได้ปะวะ โอ้ไม่ทันแหละ คิดช้าไป แล้วน่าจะต้องทำคนล่วงให้สักคนหนึ่งอะตอนเนี้ย มันจะมีแต่คนขวางเราไง ถ้ามันเห็นเรานอนเมื่อไหร่ งั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือลองถอดจิตบนจานดู ถ้าจานมันกำลังจะไปเกาะโมอานี่เราถอดจิตได้เลยนะ ใช่ไหม ถ้าถอดจิตจะทันไหมอะ ลองดูมา ถอดจิตบนจานปุ๊บ โอเคได้ อ้าว ผีมันลอยไม่ได้เหรอ เอ้า ถ้าตัวค้างด้วย โอ้ หรือว่าแผนนั้นไม่เวิร์ก ผีลอยไม่ได้ ตบไปเลย ผีมันลอยไม่ได้จริงดิ หรือมันมีวิธีลอยที่ผมไม่รู้ ถอดจิตมาเลย บาเรีย เอาอีกแล้วอ่ะเพื่อน นี่จะใช้ก็ไม่ให้นะเนี่ย อันนี้คือจะใช้ ตบให้ล่วงก่อน ล่วง เอ้า เพื่อนลาดอีก โอเค งั้นเราก็ได้คนที่ลาดมา ขอใช้ผีอะ ปล่อยพลังใส่สักคนนึงให้มันตกอะ จริงๆคือตอนนั้นมันตกได้แล้วนะ ตอนมันเดินไปผิดทางเลย คนนั้นน่าจะได้อยู่ มาละ มาคนนั้นแหละ นี่แหละ ปึ๊บ เอา หายไปไหนอีกวะ ตก บุ้ม ไม่เหี้ย โอ้โห เพราะว่ามันคอมโบกับถุงมือสปีดรันแล้วมันก็วิ่งลงไปเลย ขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหม สักตัวหนึ่งอ่ะ ตัวเดิมมา ตัวเดิมมาก็ได้มาตัวเดิม ตัวเดิม ฟุบ ล่วง ตกเรียบร้อย แห้งเลย แล้วผีเก็บ candy ได้ไหม อ๋อ นี่ไงผีมันลอยได้อยู่โธ่ โง่เองอะเนี่ย อันนี้คือเราโง่เอง ตอนนี้เราก็รู้วิธีการลอยแล้วก็ไปเกาะโมอายกัน โอ้โห จานไปอะไร ไอ้นี่ ไอ้ ปึ๊บ งั้นเพื่อนตีเราดิ ตีแล้วให้กลับดิเพื่อน ถ้าไม่ตีเราลบลิงนะ ไอ้ มือมูล ที่จะตีผีโดนอย่างนั้นหรือ โอ้โห อีกแล้ว ไอ้นี่มันจะลอยได้ ลอยใช่ไหม โอ้ ปล่อยพลังสองรอบมันไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ไอ้รอดอีก การอะไรของมันนักหนาเนี่ย ตบ ตายแล้วค่ะนะ ลง โอเค คลิปนี้ไม่ได้คิวจากการตบอย่างเดียวเลยอะ ให้ผีฆ่าไม่ค่อยจะได้ เพิ่งมาแล้วกันเพื่อนขอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบลิงปัง เป็นไงเพื่อนตก นี่แหละฮะความโกงที่ไม่ค่อยได้ใช้ในคลิปนี้ ไอ้นี่อย่างแรกนะ บิงไป วันนี้ผีแล้ว AI ผีแล้วมันจะขับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย กลับละ อันนี้คือกลับโดยที่ เวลาหมดนะคน อาเดผี ผีบิงมาดิผี <laughs> อันนี้ใครเนี่ย โอเวอร์คิวด้วย อันนี้เหมือนว่าเขาจะปิงนะ ถ้าเขาปิงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ปิงเหรอเพื่อน เพื่อนปิงสินะ ปิงเหรอเพื่อน bye bye ลงไปไหม เรียบร้อย ผีมันก็โกงนั่นแหละทุกคน แค่เซิร์ฟนี้เขารู้วิธีการฆ่าผีเฉย เฮ้ย แล้วทำไมผีไม่กระโดดล่ะผีเอาใหม่ ลงอีกรอบได้ไหมเพื่อน เปรี้ยว <laughs> เอ้า ไอโอเวอร์คิวมันแค้น ไม่ไงแค้นอ่ะ ไอโอเวอร์คิว ไอโอเวอร์คิวแค้น โอ๊ย เอ้า จอเป็นอะไร ชาจะมารับโอเวอร์คิว โอเวอร์คิวมันก็ร้อนใช้ได้แล้วตอนนั้น เพราะมันร้อนใช้ได้แล้ว โอเวอร์คิว มันก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนั้น บลิงไปเลย นี่ไง ออกเกมเลย โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ไปแล้ว